คุณผู้ชมขามาต่อกันที่นางงามสุดฮอตของพศนี้กันหน่อยดีกว่านะคะใครเป็น
ค่ะ อืม
FC อิงฟ้าวราหะบ้างคะ
นี่ไงเดอเด
เอ
นี่
อเดอเด
อ
ตะเดอ
อเดอเดอเด
FC ต้อง
ตะเดอตะเด
อเดอเดอเดอ
เต้นเพลงนี้ได
อตะเดอ
้
เป็น FC ค่ะน้องอิงฟ้าแบบปังมาก
ตะเดอตะเดอ นี่ไง
<laughs>
มีดนตรีในหัวใจเหมือนน้องอิงฟ้าคุณผู้ชมขาบอกเลยก่อนจะเล่าข่าวนี้คว้ายาดมไว้ก่อนเพราะว่า
ใช่ ค่ะมี
ทำไมอ่ะ
ภาพที่คุณจะเห็นต่อจากนี้ไปอาจจะทำให้คุณกำเดาไหลและเป็นลม
อะไรหรอ ค่ะ
เฮ
ได้
ว้า
้ยขนาดนั้น
ยยังอีบ้า
เอาภาพขึ้นมาเลย
เลยเหรอเชอรี่
เออ
ค่ะมาเซตที่หนึ่งน้องอิงฟ้าวราหะจัดให้นี
ค่ะ โอ
โอ้ย่คือห้น้าน้องใสมากอ่ะ
นะคะ ฟาดแรงดังปัวไหมละจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลยค่ะ
เซตล่าสุดเลยอ่ะ
ลุคช่วงพักผ่อนของสาวฮอตคนนี้บิกินี่สีเหลืองมัสตาร์ดไปเลย
อืม ค่ะ
บอกเลยว่าทันทีที่น้องอิงฟ้าโพสต์ภาพนี้นะคะ FC รัวไลค์กระจาย
ดีไปหมดอ่ะ
วูบเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมขากระพริบตาทีๆอุ้ยแสนกว่าไลค์แล้ว
ชอบอ่ะ
อืม
โอ้โหแสนไลค์เลยเหรอ
ตอนนี้ยอดกดถูกใจทะลุ 200,000 ไปตั้งนานแล้วจ้านะ
โอ้โห
แฟนๆน้องหลายคนบอกว่าเห็นภาพนี้โทรตามรถพยาบาลให้หน่อยเดี๋ยวป้าใจมันบาง
ฮอตมาก วีวอวีวอวี
โอ้
นะ
วอ
ย
สวยแซ่บสวยสับอะไรขนาดนี้แต่บอกเลยว่าเตรียมเป็นลมต่อกันได้เลยเพราะน้องอิงฟ้าในเวอร์ชั่นเคลื่อนไหวอะ
เออ ค่ะ อ่ะมาเป็นคลิป
เกินต้านอยู่เหมือนกันไปดูค่ะ
อืม
Đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp
ตัง
เป็นไง
โอ้ยเป็นลม
อ่ะ
เยอะเยอะบอดบอดเยอะเยอะบอดบอดขนาดนี้ยาดม
เอ อของจริงอ่ะ
อ๋อ
ทั่วถึงไหมจ๊ะ FC แต่ถ้าใครฟื้นขึ้นมาจากภาพเซตนี้ของน้องอิงฟ้าแล้วก็เตรียมรับเซตต่อไปได้เลยนะคุณผู้ชมภาพมาได้
ค่ะ มา
หรอ
เลยค่ะสมมงมิสแกรนด์ไหมล่ะคะนี่นะคะความแซ่บของน้องอิงฟ้าเกินต้าน
โอ้ย เอวเป็นเอวนะ
เอ
จริงๆ
อืม
หุ่นเอยผิวเอยหน้าอกหน้าใจนี่ขนาดว่างานยุ่งรัดตัวนะน้องยังสวยสมมงขนาดนี้
สมุย
ดึงดูดสายตาสุดๆน้องไปสมุยมา
โอ้ ค่ะปัง
น้องชาลอตก็ไป
โอ้โห
เฮ้ย
คู่จิ้นคู่จิ้น
ไม่แปลกใจที่แฟนๆเขาจะคลั่งไคล้ขนาดนี้ค่ะเราผู้
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
หญิงด้วยกันเห็นแล้วก็ใจสั่นอยู่เหมือนกันนะ
อืม
นี่อยากจะให้กล้องซูมภาพซูมหน้า FC หน่อยดีกว่า
ทำไมคะ
FC แจ๊กกะลีนยืนหนึ่งเนี่ยชอบน้องอิงฟ้ามากคือถ้าเพลง้ขึ้นมานะซูมหน้าพี่แจ๊คไว้นะเดี๋ยวร้องให้เธอมาทำให้ละลาย
โอ ค่ะ
เออ
โดนสาปจนตายแล้วตาย
เออ
แบบนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆคืออิงฟ้าเป็นไอดอลนะ
อีก ตายเวอร์นี้เลย ใช่
ทั้งเวลา entertain หรือว่าความเซ็กซี่มันไม่ใช่แค่รูปร่างนะ
ใช่
inner ข้างในมันของจริงอ่ะเชอ
ถ
ใช่
รีู่โอ้
กแฟนคลับรักมากนะคนนี้บอกเลย
ค่ะ นะคะ